ตามหาเสียงหัวเราะ ตามหาท่อผ้าสกายทูปที่นี่มีกัญชาสิ ช่วยสร้างหน้าร้านโดดเด่น มองเห็นแต่ไกล มีชีวิตชีวาขยับดุกดิกดุกดิก โบกสะบัดเรียกลูกค้า พร้อมทำโปรโมทร้านให้ฟรีด้วยนะ
ซื้อไปรวย ซื้อวันนี้ รวยวันนี้ สั่งก่อนรวยก่อน
พิเศษ เครื่องสกายทูป สี่พันสองร้อย และท่อผ้าลาย ที่นี่มีกัญชา เก้าร้อย จ่ายเพียง สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ได้ครบชุดพร้อมใช้งาน แถมตะแกรงฟรีด้วยแหละ ซื้อตรงกับ Lazada ได้เลยค่ะ
ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้น
Balloon Work. Work as a play. Benefit to all concerns.